สวัสดีค่ะ วันนี้แต้วก็จะพาเพื่อนๆมาพับดอกโอลิเวอร์นะคะ ดอกกุหลาบโอลิเวอร์เนาะ นี่ แบบนี้นะคะ อันนี้ผสมสีนะคะ นี่เนาะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ก็เตรียมริบบิ้นนะคะ จำนวน อันนี้เส้นยาวสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้ว จำนวนสี่เส้นเนาะตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ นี่ อันนี้เส้นยาวนะคะ เส้นสั้น เส้นสั้นนี้จะใช้แปดเส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วเนาะ นี่สีละสี่เส้นนะคะ นี่ จะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ แปดเส้นเลย แต่ว่าที่ใช้สองสีวันนี้นะคะ จะได้ดูง่ายๆเนาะ โอเค เรามาเริ่มที่เส้นยาวเลยค่ะก็พับ พับทบเข้านะคะ นี่ประมาณเข้ามาประมาณสี่นิ้ว ประมาณนี้เนาะ สี่นิ้วนะคะ ต่อไปก็ทำฐานสี่ค่ะ เราจะทำฐานเก็บเหรียญนะคะ ฐานสี่เนาะ โดยให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ด้านที่เป็นฝั่งสั้นนะ เส้นซ้ายเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นขวามือเส้นที่สอง เนาะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง แล้วก็สี่นะคะ เราจะคล้องเส้นที่สาม แต่เราจะลอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเอาปลายให้เลยออกมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ล้วงตรงกลางเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามขึ้นมา นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็นำตังเหรียญมาวางได้เลยค่ะ นี่นะคะ พับเก็บเหรียญโดยเส้นสั้นนะคะ บนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน แล้วก็ซ้ายสอดเก็บในเส้นที่หนึ่ง นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ เราจะสอดเก็บเหรียญอีกหนึ่งครั้งโดยเส้นสั้นเหมือนเดิมนะคะ สอดเก็บให้หมด สอดเก็บให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะ นี่นะคะ ได้แล้วเนาะ ต่อไปเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ นี่เรามาทำด้านนี้เนาะ ทำด้านนี้นะคะ ก็ พับริบบิ้นมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ พับลงมาด้านล่าง ให้ได้ลักษณะนี้เนาะ นี่นะคะ แล้วก็เอาปลายเข้าสอดในรูข้างๆนี้ได้เลยค่ะ นี่ ก็จะได้ กลวยแหลมแบบนี้ นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยเนาะ นี่นะคะ สอง สองแล้วเนาะ เส้นที่สามนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ อืม พอได้แบบนี้นะคะ ก็จัดกลีบ ดึงให้เท่ากันเนาะ ดึงให้เท่ากันนะคะ แล้วก็นำเส้นสั้นนะคะ สี่เส้นที่เราตัดไว้เมื่อสักครู่นี้ มาเสียบ นี้นะคะ ด้านล่างนี้เนาะ พลิกกลับมานะคะ แล้วก็มาเสียบ เราจะ เราจะนับเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะคะ เสียบใต้เส้นหลักนะคะ ด้านล่าง นี่นะคะ เสียบได้แล้วเนาะ ก็นำอีกสี่เส้นนะคะ นี่สีส้มนะ ก็เสียบ ด้านบนของเส้นหลักนะคะ คือตรงนี้เนาะ อืม อืม ก็เสียบครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำม้วนเกสรนะคะ โดย สามเส้นนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ นี่นะคะ ทับวนไปเรื่อยๆเนาะ สองทับหนึ่งนะคะ สามทับสอง แล้วก็สี่ ทับสามแบบนี้ นี่ นะคะ ต่อไปก็เปลี่ยนมือนะคะ เราจะม้วน จากฐานด้านล่าง รอบเดียวนะคะ อ่า ประมาณนี้ นี่นะคะ อืม ประมาณนี้นะ ก็หยิบปล่อยขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ อ่า อันนี้ผ่านไปเลยนะคะ เราจะทำเส้นหลักเนาะ คือเส้นสีขาวนี้ ก็ม้วน แบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะนี้เนาะ แล้วก็สอด อืม ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ปล่อยสองเส้นนะคะ สองเส้นสั้นนี้เนาะ เราจะทำแค่เส้นหลักคือเส้นสีขาวนะคะ นี่ ก็ตรงๆ แล้วก็พับกลับไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนกลับมาให้เป็นกรวยคว่ำแบบนี้ อ่า นี่นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เอาสองเส้นสั้นนะคะ ผ่านไปก่อน แล้วก็ทำเส้นสีขาว เหมือนเดิมเลย แล้วก็สอดใต้ฐานนี่นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ปล่อยเส้นเส้นสั้นสองเส้นนะคะ ผ่านไปเลย แล้วก็เส้นสีขาวนี้ ม้วนนะคะ แบบนี้ อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพื่อนๆก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเส้นสีเหลืองคือเส้นด้านใน นี่นะคะ สีส้มเป็นเส้นด้านนอกเนาะ ทำเส้นด้านในนะคะ ตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็สอดใต้กลีบนี้ค่ะ ใต้กลีบที่เราทำไปเมื่อสักครู่เนี่ยสีขาวนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยเนาะ ปล่อยเส้น สีส้มทำเส้นสีเหลือง ตรงๆแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็บิดกลับหลัง บิดลงล่างแบบนี้ แล้วก็สอดใต้ฐาน เส้นหลักที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ เพื่อนๆถ้าสอดไม่ได้ก็เอาแหนบช่วยสอดนะคะ เพราะว่า หลังๆมาเขาก็จะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปล่อยเส้นสีส้มทำเส้นสีเหลือง สุดท้ายแล้วนะ ปล่อยสีส้มทำสีเหลืองค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นะคะ ต่อไปสีส้มค่ะ ตรงๆแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาตรงๆแบบนี้ นี่นะคะ ก็บิดกลับหลังแล้วก็ม้วน นี่นะคะ ทำเหมือนกลีบสีขาวค่ะ ทำเหมือนกลีบหลักที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็สอด ใต้สีเหลืองได้เลย ฐานสีเหลืองนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ บิดตรงๆ แล้วก็บิด ม้วนให้เป็นกรวย แล้วก็สอดใต้ฐานสีเหลือง นี่นะคะ เส้นที่สามแล้วเนาะ ทำให้ครบสี่เส้นนะคะ เส้นแรกทำแบบไหนก็เส้นต่อไปก็ทำเหมือนเหมือนกันเลย ก็ทำเป็นชั้นๆไปนะคะ นี่นะคะ เส้นที่สี่แล้วนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้เนาะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ทำเส้นสีขาวนะคะ หยิบ พับกลับมาด้านหน้านะคะ พับกลับมาด้านบนด้านหน้าเนาะ แล้วก็อ้อมกลีบแรก แรกที่เราทำเลยนะคะ เอาไว้ให้ให้เส้นนี้อยู่ด้านบนนะคะ อยู่ด้านบนนี้ แล้วก็พับกลับหลัง นี่นะคะ แล้วก็สอดใต้กลีบสีส้ม สอดใต้กลีบสีส้ม อ่า นี่นะคะ เส้นต่อไป พับริบบิ้นกลับมาด้านหน้านะคะ แล้วก็อ้อมกลีบแรก แล้วก็พับริบบิ้นกลับไปด้านหลัง แล้วก็สอดในกลีบสีส้ม ตอดใต้นะคะ ตอดใต้นี้เนาะ นะคะ เหมือนเดิมเลย ทำให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ อืม สุดท้ายแล้วนะคะ สอดใต้กลีบสีส้มนะคะ จะสอดบนกลีบสีขาวเนาะ บนเส้นสีขาวนี้จะใต้กลีบสีส้มนะคะ เส้นสุดท้ายเนาะ อืม นี่นะคะ ได้แล้วเนาะ ต่อไปก็ดึงจัดกลีบให้สวยนะคะ อ่า นี่ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ตัดปลายที่เหลือทิ้งได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะตัดริบบิ้น ยาวขึ้นมา นิดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆดูได้ง่ายเนาะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ ดอกกุหลาบโอลิเวียของเราสวยงามน่ารักมากเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ